อยากจะคุยเรื่องที่เราดองไว้แบบนานมากๆ เพราะว่าเราดูจบไปแบบว่า โอ้ นาน เรียกว่านานมากๆ ก็คือขบวนการโจรจอมโจรลูแปงเรนเจอร์ปะทะตำรวจแพทเรนเจอร์อะไรเงี้ย
ไม่ใช่คุยแล้วเหรอ
ไม่เราทำแล้วแต่ว่าคลิปมันเจ๊งไง
อ๋อ
เราก็เลยต้องทำใหม่นะฮะ <laughs> ไฟล์มันมีปัญหานะ เพราะฉะนั้นอัดใหม่ซะเลยก็จะเป็นอะไรไปนะฮะ ก็เรื่องนี้ก็จะว่าด้วยถึงกลุ่ม
นะ
จอมโจรนะฮะ ที่ต้องไปขโมยลูแปงคอลเลคชันคืนจากพวกอะไรนะ ตัวร้ายมันชื่อว่าอะไรนะ แก๊งเลอร์ไหม
ตัวร้าย แก๊งเลอร์เออแก๊งเลอร์
ก็นั่นแหละฮะ ในเรื่องหลักๆก็จะประมาณนี้ อ้าว ตำรวจหายไปไหน นั่นคือตัวประกอบ
เออนั้นตัวประกอบจริง
นั่นคือตัวประกอบเลยฮะ เพราะในเรื่องหลักคืออย่างชื่อนะฮะ ลูแปงเรนเจอร์ <laughs> vs แพทเรนเจอร์ก็ได้อะ จริงๆตั้งแค่ลูแปงเรนเจอร์ก็ได้เนอะ ก็นั่นแหละฮะ ในเรื่องหลักก็จะประมาณนี้ ส่วนพวกตำรวจนี่ก็จะเป็นตำรวจที่คอยไล่ล่าแก๊งเลอร์เหมือนกัน แต่ว่าพวกตำรวจนี่คือ
ก็
ฆ่าเลยอะ
ต้องไล่โจรไล่จับโจรด้วยแหละตามปกติอะนะ
คือโจรเนี่ยพยายามจะชิงคอลเลกชัน แต่ตำรวจนี่คือพยายามฆ่าแก๊งเลอร์
เออ
พวกจอมโจร
พยายามฆ่าแก๊งเลอร์
ตำรวจก็เลยจะมีการปะทะร่างกายกันอยู่บ่อยครั้ง เพื่อปกป้องแก๊งเลอร์ไม่ให้โดนฆ่าก่อนโดนขโมยของอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็น
ใช่ ใช่ใช่
ความสัมพันธ์ที่ดีนะ ผมรู้สึกว่าเขาปูมาดีมากเลยความสัมพันธ์เนี้ย แต่เสียดายที่เขาให้บทตำรวจน้อยไปนิดนึง
อืม
คือเขาปูโจรมาแบบเด่นเด่นซะเหลือเกิน
อืม
ถ้าไม่เชื่อคุณดู MV แบบว่า <laughs> นั่นแหละฮะ เป็น OP
โอ้ยขนาดตีแปลงร่างอะ ของของตำรวจยังแย่กว่าของโจรอะ
ของตำรวจนี่คือแบบกิ๊กๆเลยอ่ะ ของโจรนี่คือแบบหล่อมาก
อืม
<laughs> เท่มาก แล้วซีนเท่เนี่ยโจรเยอะมากด้วยนะ แบบว่า
อืม
คือเขาเทใจไหม
ลองดูแค่ไอ้ร่างอัปเกรดอะ
ล้างอัปเกรดคือมีอะไรให้โจรหมด แล้วก็อุปกรณ์อะไรดีๆนี่โจรมีหมดนะฮะ ตำรวจได้ไอ้รถมอไซค์คันใหญ่มาหนึ่งอันใช้จนจบเรื่องอ่ะ
โจรมีหมด ตำรวจแทบไม่มีอะไรเลย
<laughs> แต่โจรนี่คือได้ไอเทมใหม่แบบเสมอๆเลยนะ โอ้นี่เราไม่ค่อยจะอวยทางไหนทางนึงเลย
เออ
ก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะเนาะ
เป็นอย่างนั้นจริงอะ
ใช่ โอเค ในเรื่องประมาณนี้ <laughs> การเล่าเรื่องสั้นแบบจบเร็วมาก มา เรามาเริ่มแนะนำตัวละครกันเลยดีกว่านะฮะ คนแรกก็คือยาโนะไครินั่นเอง
จ้ะ
หรือว่าลูแปงเรดก็เป็น
ลูก แรก
โอ้ต้องเรียกว่าหนุ่มหล่อ นี่มันหนุ่มหล่อแล้วทรงผมของเรานี่คือเหมาะกับการเป็นโจรอย่างมาก
เอ้ย อืมเท่เท่เท่
ทรงผมเขาเท่นะ
คือ คือ จะว่าไงเดี๋ยว acting อ่ะ acting มันดูแบบเจ้าเล่ห์อ่ะ
เขาดูเจ้าเล่ห์มาก เขาคืออันเนี้ยต้องขอเท้าความมาในชีวิตจริงของเขาเนี่ยเขาคือเด็กอายุ19ที่มาแสดงในหนังเรื่องนี้นะฮะ
เออ
18หรือ19เนี่ยไม่แน่ใจแต่ว่านั่นแหละฮะ คือมันเหมาะสมอ่ะ มันดูเป็นเด็กที่เจ้าเล่ห์มีแบบว่ามีความไม่น่าไว้ใจอ่ะ
อืม เออ
มีความไม่น่าไว้ใจมากๆในรอยยิ้มหรือว่าในอะไรเขาจะชอบยิ้มแบบยิ้มข้างเดียวเข้าใจไหมแบบ
เออ
ยิ้มแบบทำให้ดูไม่ได้
ยิ้มแบบ แย่ๆอะ
อย่าสยะยิ้ม
ยิ้มแบบ ยิ้มเออประมาณนั้นอ่ะ
เขาจะชอบสยะยิ้มแล้วเป็นตัวละครที่มีบท เด่น <laughs> เด่นชิบหายวายวอดไปเลย
เด็ด เป็นไฟไว้วอด
<laughs> ก็ด้วยความที่เขาเป็นเรดด้วยแหละแต่ว่ามันก็เด่นเด่นมากๆจริงๆคือเนื้อเรื่องไม่ว่าจะไปโฟกัสที่ใครนะเขาก็จะ มาเสมอเลยอะ แล้วก็มาแย่งซีนตลอดเหมือนกันนะฮะ
อืมฮึ
ดีนะดีนะคนเนี้ย
อืม
แล้วยิ่งตอนแปลงร่างนี่คือโอ้โหเท่เท่ได้อีก คือผมถึงขั้นต้อง remark ไว้เลยนะฮะตอนที่ ในช่วงที่ผมดูอ่ะผม remark ไว้ถึงตอนที่25นะฮะแนะนำให้ไปดูภาคไทยเนี่ย
อืม
ตอนที่25คือมันมากคือมันเป็นตอนที่ลูแปงเลสแบบฉายเดี่ยวสู้กับแก๊งเลอร์ที่ มีตู้เซฟ2ตู้อ่ะ
อ่า
โอ้ดูเดือดดูเดือดเลือดพล่าน สนุกสุดมันเดี๋ยวใส่ insert ให้นิดนึง พอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะฮะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวนะเราพูดถึงแรงจูงใจให้เขามาเป็นโจรด้วยดีไหม
จะพูดด้วยป่ะพูดด้วยก็ได้
พูดด้วยก็ได้เนาะก็คือ
อ่า
ตอนแรกเขาเป็นเด็กหนุ่มม.ปลายธรรมดาธรรมดานะฮะที่แบบว่าเก่งไปซะทุกอย่างก็เลยจะหัวเสียเพราะว่าแพ้พี่ตัวเอง
เออใช่แล้วก็ ไว้ต่อต้านอ่ะ
เป็นวัยต่อต้านอ่ะคือพี่เก่งกว่าทั้งที่เราก็เก่งมากพอแล้วนะแต่ไม่เท่าพี่สักทีเนี่ยก็เลยแบบว่าเหวี่ยงใส่พี่ประจำแล้วก็
อืม เบี่ยงเบี่ยงแต่พี่
ในตอนแรกเขาก็จะมาเล่าย้อนหลังนะว่าพี่ของเขาเนี่ยพยายามง้อแล้วคือเฮ้ยไม่เอานะอย่างงอนสิไม่ฉันจะงอนอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวบทมึงแปลกกับเพื่อนนะ
<laughs> ก็คือเขางอนพี่เขาแบบหนักมากก็เลยแบบว่า แล้วพี่เขาก็โดนแช่แข็งแล้วก็เหมือนจะเขาทำให้เรารู้สึกว่าพี่ตายไปอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วมันก็เสนอก็มีคุณอะไรนะที่มาเสนอทางเลือกให้เขา มาเป็นโจรสิเพื่อช่วยพี่นายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาถึงได้มาเป็นโจรนะฮะนี่คือเนี่ยคือโจรเนี่ยโดนปูบทถึงอดีตแรงจูงใจนะฮะ แต่ตำรวจไม่มีนะอะไรแบบเนี้ยโอเคแซะไม่เลิกแซะไม่เลิกเดี๋ยวกูว่าโดนด่าให้ได้แน่คลิปเนี้ย
อืม
โดนแน่เลยกู มาฮะ ต่อไปก็ โยอิมาจิโทมะนะฮะ หรือเรียกสั้นๆว่าโทมะนะฮะ
อืม
ก็คือลูแปงบลู
ลูกแป้งบู
โอ้โห เสียงแบบเยือกเย็น
ใช่ไหม
ใช่ ลูแปงบลู
อ่า
ก็คือเป็นพี่ใหญ่ของกลุ่มนี้นะฮะ
ที่เยสุดอะ
เป็นคนที่ทำอาหารเก่งหน้าตาหล่อเสียงแบบเย็นเยือกมาก แต่ว่าเขาก็จะมีตอนที่ <laughs> หลุดออกมา
เป็นตัวที่ เออเอามาให้ฮา
เอามาให้ฮาแล้วก็ฆ่าลูแปงบลูให้ตายในตอนนั้นเลยนะ <laughs> คือเราดูมาตลอดเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบสุขุมเยือกเย็นแบบ
เออ สุขุมดี
แล้วหล่อ
แล้วพอบทเต้นอะเออฝึกกำลังภายในเนาะ
เออฝึกกำลังภายใน
ฝึกวิชาต่อสู้
คือโดนควบคุมจิตใจแหละ
แม่งมาเป็นอาราบิกเลย
แต่ว่า <laughs> คือโดนควบคุมจิตใจเราไม่ว่านะฮะ แต่ว่า costume you know <laughs> costume เขานี่แบบว่า โอ้โห มันสุดจัดเลยนะ เดี๋ยวต้องมันต้องมี insert ให้ได้เนี่ยชุดนี้ โอ้โห คือ
เออ
<laughs> แล้วคุณดูแค่
แล้วสนิทกับไม่เขียวด้วยนะ
คุณดูชุดว่าตลกแล้วนะฮะ ถ้าคุณได้ดูท่าเต้นแล้วก็
โอ้โห
<laughs> เป็นอะไรที่แบบว่า
เฮ้ย ไม่ใช่ท่าเต้น
อ๋อ มันคือ
มันคือวิชาไอศิลปะการต่อสู้
ศิลปะการต่อสู้สินะโถผมเข้าใจผิด
ใช่ป่าวะ มาเป็นเรียนศิลปะการต่อสู้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันคือมันการส่งเสริมจิตใจอ่ะทำให้รู้สึกแบบว่า
เออ
แข็งแกร่งขึ้นอ่ะ <laughs> เป็น โอ้คือ เราศรัทธาในตัวลูแปงบลูมามากเลยนะ
ไม่ไงยังขำไม่หายเลย
เราศรัทธาในความเป็นพี่ใหญ่ในความที่
ซึ่งสนิทกับ
แพทกรีนหมายเอ้ยแพ
อ่าไม่พูดละ
ทหมายเลข3เอ้ยหมายเลข2แพทเรนหมายเลข2
ถ้าถ้าถ้าเออ
แพทเรนหมายเลข2นะฮะ เขาไปสนิทกันตอนนั้นแหละ ซึ่งก่อนนี้ก็ไม่ได้สนิทกันเท่าไหร่หรอก
อืม
ก็ไปสนิทกันเพราะไอ้เรื่องนี้แหละ <laughs> ไอ้ตอนนี้แหละนะฮะ
เรื่องนี้
ก็คือเขาเข้าใจกัน <laughs> ก็ คือแรงจูงใจให้เขามาเป็นโจรนี่ก็เพราะว่าเขาเนี่ยสูญเสียคนรักที่กำลังจะแต่งงาน หรือจะมั่นเป็นคู่มั่นนะฮะที่กำลังจะแต่งงาน
อ่าคู่มั่น มั่นกันแล้วมั่นกันแล้ว กำลังจะแต่งงาน
เขา คือเขาผิดเขา ไปดูเสื้อผ้าชุดงานแต่งอ่ะล่าช้านะฮะไปสายนั่นแหละ
อืม
แล้วพอไปถึงปุ๊บแฟนก็
ไปสายไปสาย
อยู่ในสภาพน้ำแข็งเกาะแล้ว แล้วก็แตกสลายไปต่อหน้านะฮะอย่างเงี้ยโอ้ดราม่าหนักนะ
ใช่ อืมอืม
คือ ค่อนข้างแบบว่าหนักเลยอะหนักอะเศร้าอะเป็นกูกูก็เศร้าอะถ้ามันขนาดเนี้ย
แล้วโอ้โห
แล้วดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่มีแรงจูงใจให้ไปให้เอาคนรักกลับมามากที่สุดเลยนะ เพราะคนอื่นก็
คือ เป็นคนที่กระตือรือร้นกับการรวบรวมคอลเลคชันมากที่สุดในกลุ่มอ่ะ
ใช่เป็นแบบว่า
ใช่
คือตำรวจมีคอลเลคชันเหรอไปเอามาฉันต้องไปเอามาอะไรอย่างนี้เลยอะ เออ
อารมณ์ประมาณนั้น
เออคือเดือด แล้วก็บทที่เขาต้องก็มีบ่อยด้วยนะฮะไม่ใช่แค่ตอนเต้นแอโรบิกแม้กระทั่งตอนที่โดนแก๊งเลอร์เข้าสิง
เดือด
แล้วไปจีบสาวไปทั่วอะไรอย่างงี้
เออไม่เข้าสิงเป็น วางเจ้าชู้
เออเป็นคนเจ้าชู้ไอ้เธอน่ารักจังเลยอะไปเที่ยวกันเปล่าอะไรอย่างงี้เลยอะโอ้โห สุดสุดคนนี้สุดนะฮะชอบมากเลยอะ <laughs> ขยี้นางหน่อยอะต่อไปก็คนที่สามนะฮะฮายามิอูมิกะนะฮะหญิงสาวมปลายที่ทุกคนชื่นชอบนะฮะก็เป็นลูแปง
อ่า
Yellow นะฮะก็ character นางก็จะเป็นแบบใสๆน่ารักน่ารักเป็น
อือฮึ
เรียกว่าไงดีอ่ะก็คือเป็น โถนึกคำไม่ออกเลยทีเดียว <laughs> เป็นไอคอนของความสดใส
อืม
ก็นั่นแหละฮะก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีนางเนี่ยคือ เป็นคนที่คอยให้ความสดใสภายในกลุ่มนอกจากจะเป็นคนที่อ่อนที่สุดในกลุ่มแล้วเนี่ยยังเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเวลาเขาแบบว่าส่งสัญญาณลับๆอะไรกันเนี่ยนางก็จะฮะอะไรนะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย งงๆแล้วก็จะมีเล่นบทพ่อแง่แม่งอนกับโทมะอยู่เอ้ยไม่ใช่โทมะกับไคริอยู่
เออ
เป็นพักๆกันเนาะพ่อแง่แม่งอนแบบว่าแอบแบบว่าเอ้ยมีไคริไปนั่งกับสาวๆนางก็จะแอบส่งสายตานิดนึงอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วพอนางหลบตาปุ๊บไคริก็มองหานาง
ใช่เหรอมีบทแบบนั้นด้วยเหรอ
มี เออมันก็มีอยู่
จำได้ว่าทะเลาะกันเรื่องอื่นวะ
<laughs> ก็ทะเลาะกันบ่อยนะสองคนเนี้ย ก็ด้วยความที่อายุเขาใกล้กันด้วยแหละเขาก็เลยจูนกันง่ายหน่อยเออทะเลาะกันบ่อยเล่นกันบ่อยลูบหัวหยิกแก้มดึงจมูกโอ้บ่อยฮะถึงเนื้อถึงตัวฮะหมอนี่ไอ้หมอนี่นี่มันเลวจริงเลยลูแปงเรดเนี่ยสาเหตุที่นางมาเป็นลูแปงเยลโล่นี่คือสูญเสียเพื่อนสนิท
อือฮึ อืม อ่าเพื่อนสนิท
นะฮะ ก็คือนางอ่ะมีปมตรงที่ว่าเป็นผู้หญิงที่ชอบแต่งตัวแบบจัดเต็มอ่ะเออแล้วก็จะโดนบูลลี่แต่ก็มีเพื่อนคนนี้แหละที่เข้าใจไง
อือฮึ บูลลี่
เข้าใจตั้งแต่เด็กก็โตมาก็สนิทกันมากนะฮะ
อ่า
จนผมรู้สึกมึงสนิทกันจนมึงจะรักกันมากเกินไปหน่อยหรือเปล่าเลยนะฮะ นั่นแหละ แล้วนางก็จะต้องช่วยเพื่อนมาให้ได้
รัก ต้องช่วยเพื่อนให้ได้
แล้วก็เป็นคนที่มีแรงจูงใจในการเป็นโจรน้อยที่สุด <laughs> คือบางทีเราลืมไปเลยนะว่านางอยากจะช่วยเพื่อนนะเนาะนางไปโฟกัสเรื่องอื่นซะเยอะอะนะฮะ
อืมฮึ
เออคือเพื่อนนางก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ด้วยแหละนะ มันก็
นะบท
บทน้อย
มันไม่ได้ เน้นตรงนั้นด้วยอ่ะ
อืมเขาไปเน้นความ
มันไม่ได้ขยี้อ่ะมันไม่ได้ขยี้กันอย่างนั้น
จะว่าไงเขาจะเอามาเป็นตัวสดใสอ่ะเขาก็เลยไม่ได้ใส่ดราม่ามากขนาดนั้นแต่จริงๆนางเป็นคนที่ดูน่าสงสารที่สุดเลยนะ
อืม อืมฮึ
เออ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับลูแปงเยนโลแล้วก็มีผลชาร์ตขึ้นมาด้วยนะฮะว่านางนี่เป็นติด1 ใน 10ของเซนไตที่น่ารักที่สุดด้วยนะฮะซึ่งถ้าพูดกันตามตรงผมก็รู้สึกว่าเหรอ อย่างนั้นเหรออ๋ออย่างนี้สินะ ได้ก็โอเคก็ได้อยู่ นะฮะเพราะส่วนตัวเราก็ไม่ใช่สไตล์นี้เท่าไหร่
เออ ส่วนตัวมึงค้านใช่ปะ
ค้านฮะค้าน
เออเข้าใจเข้าใจ
ผมค้านเลยเพราะผมชอบสีเขียวคีราเมเจอร์มากกว่า
เดี๋ยวกีฬาก็เพิ่งเปิดว่าวะ
<laughs> ค่อนข้างจะแบบว่านั่นแหละฮะมาต่อไปเรามาพูดถึงตัวประกอบประจำเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะขบวนการมือปราบแพทเรนเจอร์นะฮะ มาคนแรกก็อาสกะเคอิจิโร่นี่คือคนที่มีบทเด่นมากที่สุดก็คือคุณตำรวจหัวร้อนคนนี้ นะฮะ
ใช่
พากย์เสียงโดยนัทจูนนะฮะคนเดียวกับที่พากย์เสียงลูฟี่นะซึ่งคือ
เกี่ยวพักหา
แกพากย์ฮานะอย่างเช่นไอตอนที่เครียดๆอยู่แล้วเอาขนมปักไอ้ย่อยอะไรเงี้ย กูชอบช็อตนั้นมากเลยอ่ะ <laughs> ก็คือในบทเนี่ยเขาก็จะเป็นตำรวจสายเป็นหัวหน้าทีมของแพทเรนเจอร์แหละฮะแต่ว่าก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมุทะลุ ไม่ค่อยจะคิดหน้าคิดหลังเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ชอบเอาหน้าไปโดนตีเป็นประจำ
อืม
นะฮะ <laughs> คือเป็นตัวโดนอะโดนแน่มึง ถ้าเกิดว่าเห็นฉากไหนที่ตำรวจโผล่มาเพื่อจะจัดการแก๊งเลอร์แล้วก็เราสันนิษฐานได้เลยว่าเละแน่นอน
เปิดก่อน <laughs>
<laughs> คือเราจะเห็นฉากที่
โบราณว่าไว้เปิดก่อนเจ็บก่อน
เปิดก่อนเจ็บก่อนใช่ แล้วก็จะเป็นโจรที่มาชิงเอาความโดดเด่นไปในช่วงท้ายเสมอๆเลยนะฮะ ซึ่งคุณตำรวจนี่เขาแสดงได้ดีนะผมรู้สึกว่าเขาต้องใช้ energy ในการแสดงเรื่องนี้เยอะมาก
ชอบชอบ ขยี้มาก อารมณ์ทางสีหน้านี่มาเต็มอ่ะ
มาเต็มแบบโอ้ตำรวจหัวร้อนอะคือหัวร้อนจริงอะเรา
เครียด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 
เครียดหนักมากโดยเฉพาะต
เฮ้ยเครียดเครียดเครียด
อนที่โดนยาพิษนี่คือโอ้เครียดเครียดอีกเครียดแล้วขอบตาค้ำอีกเครียดเครียดเครียดมาก คนนี้คือตัวละครที่แบกความเครียดของเรื่องไว้เลยอ่ะ แล้วเขาก็จะไปมีปมกับไคริในช่วงท้ายๆเนาะเพราะเขาจะแบบว่า
เออ ใช่
ทำตัวเป็นพี่ชายอ่ะคอยปกป้องคอยอะไรเงี้ยแล้วไคริไม่ชอบอย่ามาทำตัวเป็นพี่นะ
เออ อันนี้ไม่ชอบ
แต่เขาก็จะพยายามแบบว่าตีสนิทกันเนี่ยจนบางทีเอ๊ะขายสาววายปะเนี่ยอะไรเงี้ย
ก็หลาๆนั้นนั่นแหละ
แล้วคนที่แสดงเป็นแพทเลนหมายเลขหนึ่งนี่ฮะเขาก็อายุมากนะ30กว่าๆเลยนะฮะก็อย่างที่ว่าเลยฮะเขาคัดมาเพื่อให้มันเห็นความต่างไง
อืม
เห็นความต่างของช่วงอายุว่าตำรวจเนี่ยเองก็ มีวุฒิภาวะนะก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ในการมาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ใช่เหมือนเป็นโจรคือเด็กๆก็เป็นได้แต่ตำรวจนี่คือต้องมีวุฒิภาวะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งตรงข้ามกับนิสัยเขานะฮะ
นี่ใส่เขานี่ มัน เออมันเลยเขาว่าวุฒิภาวะไปแล้ว
อันนี้มันเด็กหัวเกรียนหลังคอมแน่นอน <laughs> ต่อไปก็ฮิคาวะซาคุยะแพทเรนหมายเลข2สีเขียวของเรานี่เองฮะ ก็คือ
เอ่อ ตัวประกอบในตัวประกอบอ่ะ
<laughs> ก็คือนอกจากว่าตำรวจเนี่ยจะเป็นตัวประกอบในเรื่องแล้วนะฮะเขาเนี่ยเป็นเหมือน สิ่งจางๆเป็นองค์ประกอบฉากที่เรียกให้ว่ามายืนครบๆไปงั้นเองนะฮะ <laughs> แล้วบทที่เขาได้รับ
เฮ้ย ก็ส่วนใหญ่ก็ตัวฮาตัวโจ๊ก
เขาพยายามเป็นเขาเป็นตัวโจ๊กอยู่นะเขาแบบว่าผมไม่รู้ว่าภาคญี่ปุ่นเป็นไงนะฮะแต่ว่าภาคไทยเนี่ยเขาจะเติมคำว่าฮาฟลงท้ายด้วย ไม่รู้ว่ามัน ถ้าเอาส่วนตัวไม่ค่อยชอบนะแต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าทางญี่ปุ่นเขามาอย่างนั้นแล้วต้องทำตามมันก็ให้อภัยได้แต่ว่าถ้าเติมเองมันก็รู้สึกว่าขัดๆนะฮะผมไม่ชอบเอางี้ดีกว่า โอ๊ยไปทานข้าวกันนะฮาฟอะไรเงี้ยมันดูแบบแว้นไปหน่อยอ่ะ
อ่า
เขารับบทเป็นรุ่นน้องของพระเอกแพทเลนหมายเลข1กับแพทเลนหมายเลข3 นะฮะ
อืม
คือเป็นนายตำรวจฝีมือดีแหละที่ได้เข้ามาทำงานเนี่ยแต่ว่าก็ถ้า ดีแค่ไหนก็เทียบ3คนก็อ่อนสุดอะ นั่นนะฮะประมาณนี้แต่ว่าเขาก็จะถูกปูว่า
อืมอืม มีความสามารถด้านการความมั่นปืน
ใช่แม่นปืนเก่งมากแต่ก็ได้ใช้อยู่1ตอนถ้วนนะฮะ
อ่า ใช่
ประมาณนั้น
ตอนที่เป็นตอนของเขานั่นแหละ
ก็ตอนจริงๆตอนของเขามีเยอะนะฮะแต่ส่วนมากเขาจะไปเน้นทางการจีบอุเมโกะมากกว่าเนาะ
อ่า
เขาจะ
หรือไม่ก็ไปฮากับพี่
ลูแปงบลู
ลูแบงบู
<laughs> ก็นั่นนะฮะเขาเป็นตัวโจ๊กนะแต่ว่าในบทการต่อสู้นี่คือจืดจางมาก
อืม
นะฮะ ต่อไปเราก็จะพูดถึงหญิงสุดแกร่งซือเจ๊ของทีมตำรวจนะฮะเมียวจินซึคาสะโอ้โหคนนี้เรียกได้ว่าสุดแจ่มเลย
แจ่มแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตกลงนางมีโมเมนต์กับสีแดงคนไหน
ใช่คือนางนี่จะมี moment กับพระเอกต้องใช้คำว่าพระเอกเรดอะ
เออ
เยอะมากก็คือมีทั้งกับเคอิจิโร่และมีทั้งกับไคริ
อ่า
นะฮะ ก็คือเหมือนจะปูให้นางนี่คือนางเอกเลย
ใช่
จะเป็นคนที่จะให้กำลังใจก็ได้หรือจะเป็นคนที่โดนปลอบก็ได้หรือจะเป็นคนเก่งก็ได้นะฮะ คือเป็นได้หมดเลยอ่ะคนเนี้ย
อืมฮึ
เรียกได้ว่าเป็นสาย support โดยแท้จริงเลยแท้ true เลย
ใช่
เออบางทีเราก็รู้สึกเหมือนว่าพวกโจรโดนแบบว่าโดนใช้งานอ่ะเข้าใจไหม
อืมอืม
โดนใช้งานโดยนางแต่บางทีเราก็รู้สึกว่าพวกตำรวจก็โดนใช้งานโดยนางเพื่อไปช่วยโจรเปล่าวะ <laughs> นั่นแหละครับมันรู้สึกแบบนั้นเลยอ่ะคือไม่น่าไว้ใจเขาดูเขาเก่งนะเขาเป็นคนเก่งดีไม่ดีเก่งกว่าเคอิจิโร่ด้วยซ้ำมั้ง
อืม ก็ต้องดูดูกันไป
อืม
แต่มันจบแล้วนี่
ใช่จบแล้ว ซึ่งมีภาค The Movie หาดูไม่ได้ หาดูไม่ได้เลย รอ LC อยู่นะฮะ เด็กครับ นางมีนิสัยอย่างหนึ่งก็คือนางจะชอบหนุนตุ๊กตา ชอบเอาหน้าไปซุกอะไรเงี้ย เป็นความลับของนางเลยนะ นางคิดว่ามันเป็นความลับเป็นจุดอ่อนเพียงหนึ่งเดียวที่นางมีอะ แต่จริงแล้วเคอิจิโร่นี่รู้มานานแล้วว่า
ดูมานานแล้ว
นาง
<laughs> เป็นคนบ้าตุ๊กตา
ก็คือแอบเห็นมานานแต่แค่ไม่ได้พูดเฉยๆก็คิดว่าเอามันก็ปกตินี่นาอะไรเงี้ย
อืม
แต่นางเข้าใจว่าไม่มีใครรู้ก็ประมาณนี้
นะ
ต่อไปก็ทาคาโอะโนเอลโหคนนี้ลูแปง X หรือแพทเรน X นะฮะ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ
เป็นทั้งโจรเป็นทั้งตำรวจอ่ะ
สอง เป็นบุคคลสองหน้าฮะที่อยู่ทั้งฝั่งโจรอยู่ทั้งฝั่งตำรวจนะฮะ ก็คือ
เออแต่ให้พูดจริงๆมึงก็โจรมากกว่า
เขาก็คือโจร <laughs> มึงโจรอ่ะ มึงอยู่ฝั่งโจรแน่ๆมึงไม่มีทางเป็นตำรวจได้เลยอ่ะ ไม่มีทางที่จะเข้าข้างตำรวจแม้แต่นิดเดียว
เออ
คือบทเขาส่งมาให้อยู่ทีมโจรจริงๆนะ ก็นั่นแหละฮะ
และ และลงไปคนอื่นนี่ต้องเปิดบันตัวตนพี่แกเริ่มเปิดเผยมั่ง
เปิดเผยแบบว่าโอ้มัน <laughs> เขาก็มีข้ออ้างที่ดีแล้วว่าเขาเป็นสายสืบให้ แต่ว่าพวกมึงเชื่อไปได้ไงวะ มันออกหน้าซะขนาดนี้ ก็คือในเรื่องลูแปงเรนเจอร์เนี่ย คือช่วงแรกๆมันก็จะเป็นแบบผัดกันสู้ผัดกันอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมีเขามาเนี่ยผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันดูมีความลึกขึ้นมากเลยนะ
เออจริง
มันรู้สึกแบบว่าเฮ้ย มันมีอะไรให้คิดเยอะขึ้นน่ะ ความลับมันถูก
ๆตอนแรกๆเขาก็ยังไม่ได้รับความเชื่อใจจากทั้งสองฝั่งกันแหละ
ใช่ มันแบบเฮ้ยหมอนี่มันจะอยู่ฝั่งไหนแน่วะ มันจะฝั่งตำรวจหรือฝั่งโจรหรือเป็นฝั่งแก๊งเลอร์อะไรเงี้ยเลยอะเนาะ
เออ เออประมาณนั้นเลย
บุคคลนี้มีความลับไม่น่าไว้ใจอย่างยิ่งอะไรเงี้ยเลยอะ
อืมเป็นสมกับคำว่าเอกอะ
เป็นอุ้ยเท่ว่ะ กูว่าเนี่ยควรเป็นพระเอก
เฮ้ยจริงๆ ชอบ
แล้ว
ซื้อ
<laughs> ชุดของเขานี่แบบว่านะเท่เท่จริงๆ ทั้งตอนที่เป็นแพทเลน X ทั้งตอนที่เป็นลูแปง X เลยอะ
เออ
คือ กูเชื่อว่าเรื่องเนี้ยเขาคนเดียวอะชนะแก๊งเลอร์ได้ เขาปูพลังมาแบบยิ่งใหญ่มากนะ เก่งมากแล้วก็ เป็นคนที่
มันก็ต้องเดินเนิร์ฟตามเนื้อเรื่องแหละ
เขาโผล่มาตอนแรกมันเก่งไง แต่ว่าพอไปเรื่อยก็โดน
เออ
nerf สักกระจอกเลย <laughs> คือตอนแรกระดับสเกลพลังนี่คือเขาสามารถรับมือกับ6คนพร้อมกันได้อะ
อืม
แต่พอช่วงหลังๆก็คือเดินโดน nerf สักเคอิจิโร่ยังเอาชนะได้อะ
ใช่
โดน nerf หนักมาก
ทั้งที่เคอิจิโร่แม่งไม่ได้อัปเกรดที่อะไรเลย
เคอิจิโร่ไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนะ แต่ แพ้เหรอโนเอลนายแพ้เหรอ ก็นั่นแหละฮะ แต่เขามานี่ดีมาก เท่มากแล้วฉากตีลังกานี่เขาเล่นเองหมดเลยนะ
อืม
เออคือเป็นคนที่เขาฝึกมานะเขาฝึกอะไรพวกนี้มาเพื่อจะรับบทนี้เลย เป็นคนที่ทุ่มเทนะ
ว้าว
เออสุดยอดสุดยอด
อืมอืม
ก็ฮะเกี่ยวกับพวกนี้ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ กับตัวละครอื่นๆที่เป็น คง
ตัวประกอบ
คุณโคงูเละหรือยาโนะโชริไอโอฮิระอายะอะไรเงี้ยเราไม่ต้องพูดถึงก็ได้ฮะเพราะว่าเขาคือตัวประกอบ แต่ จะพูดถึงคุณโคงูเละหน่อยก็ได้ก็คือเป็นพ่อบ้านนะฮะที่มาใช้ พวกลูแปงนี่แหละให้ไปเก็บลูแปงคอลเลกชันนะฮะก็จะโผล่มาเป็นครั้งคราว
ใช่
ตอนไหนที่คุณโคงูเละเด่น ผมก็จะไม่ค่อยอยากจะดูเท่าไหร่เพราะมันน่าเบื่อนะฮะ <laughs> นั่นแหละฮะประมาณนี้
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
<laughs> เรามาพูดถึง องค์กรแก๊งเลอร์หน่อยดีไหม แก๊งเลอร์เนี่ยก็จะเป็น
เออเออกูชอบกูชอบกูชอบนะ
อืม
โดยเฉพาะพี่น้ำแข็ง
เออมันเป็นกลุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มอสุรกายต่างไอเป็นกลุ่ม ต่างดาวอ่ะ
เออ
ที่มี character แบบ
ต่างมิติต่างมิติ
เออต่างมิติ
หรือเปล่า อืม
ต่างมิติที่มี character เป็นมาเฟีย เออโอ้มันเท่มากแบบว่าไอ
ใช่
อะไรโดกลานิโอเนี่ยเขาจะเป็นหัวหน้าใหญ่ที่แบบว่าฉันเก่งมากแล้ว แล้วก็กำลังจะเกษียณพวกนายก็ไปทำอะไรฉันสนุกไปไปไปอะไรเงี้ยเออ
เออ
ซึ่ง
ถ้าเกิดไอ้ถ้าใครยึดครองโลกได้ใช่ป่ะ
เออไม่ถ้าใครเข้าตา
ได้เป็นบอสคนต่อไป
ทำให้ฉันบันเทิงได้อะเออ
อ่า
เออซึ่งตอนที่โดกรานิโอคือหัวหน้าใหญ่บุกโผล่มาเนี่ย โหเรารู้สึกสิ้นหวังจริงๆนะ
โอ้โหเออแบบพังพังหมดอ่ะ
เออตำรวจที่ว่าเละแล้วยังเละได้อีกอ่ะ
เออ
<laughs> แล้วคนเขียนบทเป็นไรมากปะเนี่ยคือเอาตำรวจมารับหน้าแล้วโอ้โหเละเละเป็นโจ๊ก เละแบบเละมากแล้วโอ้โหแล้วอีกคนนึงก็คือน้ำแข็ง
มันแข็ง
โอ้ไอมนุษย์น้ำแข็งที่เป็นคนแช่แข็ง
แช่แข็ง คนสำคัญของเหล่า
พวกลูแปงเออพวกไอเนี้ยก็โหดโผล่มาแต่ละทีนะอื้อหือ
ลูกแปงทั้งหลาย โอ้แบบ คือพี่จะเก่งไปไหนอ่ะ
เออชอบกิมมิคที่เขาใช้ปืนยิงนัดเดียวแล้วทิ้งเลยอ่ะ
เออ
เออยิงปั๊บทิ้งปืนหยิบใหม่ยิงปั๊บทิ้งปืนหยิบใหม่อะไรเงี้ยโอ้มันเท่ปืนน้ำแข็งด้วยนะยิงปุ๊บเป็นน้ำแข็งตอนสู้กับลูแปงเลสแบบตัวต่อตัวในช่วงแรกๆอะเนาะจำได้ไหม
เออ จำได้จำได้
โอ้ช่วงที่ยิงโดนผ้าคลุมเนี่ยโอ้กูนี่โอ้แม่เจ้าโคตรเท่เลยดีจริงๆนะฮะกับอีกตัวละครหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ อะไรเดสตรา เดสตราไอตัวยิงระเบิดตัวเขียวๆอ่ะ
อ่าฮะ
เออไอเนี้ย
ไอ้ที่เป็น
เป็นบอดี้การ์ด
ที่ชอบกัดกับผู้หญิงอ่ะ
เออใช่ไอเนี่ยจะเป็นบอดี้การ์ดซึ่งตอนที่เขาเป็นตัวนำเนี่ยคือโอ้น่ากลัวมากคือเก่งมากคือมันเป็นไม่กี่ตัวที่ต้องให้ตำรวจกับโจรร่วมมือกันเพื่อฆ่ามันน่ะเออ
ใช่ ก็เป็นระดับบิ๊กบิ๊กในแก๊งอ่ะ
เออก็ มือขวาหัวหน้ามันจะโอ้โหแล้วตอนนั้นอ่ะถึงขั้นที่ว่าลูแปงเลสแลกชีวิตเลยนะฮะ
เออ
คือถ้าเคจังไม่มาช่วยนี่คือตายคือเรื่องนี้แนะนำเลยคือมันดีจริงเนาะ
อีกตัวหนึ่งก็ตัวผู้หญิงอ่ะมึงจำชื่อได้ป่ะ
อะไรนะกอชป่ะมันชื่อกอชนะ
เหรอ
กอช
กูจำไม่ได้แต่ว่า เออทั้งเสียงพากย์นี่
โอ้เสียงพัก
เรียกว่าหวานคุณพี่สาวจับใจมากเลยอ่ะ
เสียงพัก
แถมไอตอนที่กำลังจะชุบชีวิตไอชุบเป็นตัวใหญ่อ่ะ
เออ
เสียง background อ่ะ sound background อ่ะคือเสียงหวานแบบเซ็กซี่มากเลย
เออ เซ็กซี่มากทั้งที่หน้าตาอุบาทมากเลยนะ
เออแต่ทั้งเสียงทั้ง
แต่
sound ประกอบอ่ะโคตรเซ็กซี่เลย
เออ มันอะไร
เดี๋ยวเธอดาบลู ฉันไม่ให้แกมาจอดแค่นี้หรอกนะ รีบไปจับพวกมนุษย์มาอีกรอบได้แล้ว
เออ
แบบมาแบบเซ็กซี่ก้าวช้าๆกอสก็จะเป็นประมาณนี้นางจะคล้ายๆเมดูซ่าเนาะ
อืมฮึ
จะเป็นเมดูซ่าแต่จริงๆพลังของนางก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายหรอกนะ แค่มันคอลเลกชันชุบให้ตัวใหญ่ได้ก็
ก็ ใช่
บทในเกือบจะทุกตอนเหมือนกันเดะอะไรเงี้ยเลยอ่ะคือมาชุบมาชุบแค่นั้นเองและเรื่องนี้ที่ต้องชมอีกเรื่องหนึ่งก็คือหุ่นยนต์ลูแปงไคเซอร์
อืม เออ
กับแพทไคเซอร์เนี่ยคือเท่นะ
เฮ้ยของเอก็เท่
ของ X มันชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ชิบหายแล้ว <laughs> นั่นแหละฮะชื่อของ X มันจำไม่ได้แต่ว่ามันเป็นรถไฟอ่ะ
เออรถไฟสองสองเอยคันเดียวหรือสองคันวะ
สองคันไขว้กันเป็นตัว X แล้วก็ยืนได้อ่ะ
เออ
วันนั้นนี่คือ
สลับสลับสลับบนหัวได้ไอ้เหี้ย
สลับหัวเป็นสลับเป็นโจรสลับเป็นตำรวจแล้วตอนเป็นโจรนี่คือมือมันจะเป็นหนามด้วยนะเท่มากเลย
อ่า
อีกอันนึงที่ต้องชมคือ CG ของเรื่องนี้มึงรู้สึกว่าสวยไหม
อืมกูชอบกูชอบกูซื้อ
CG ไฟ CG หุ่นยนต์ในตอนที่หุ่นยนต์มันต้องทำอะไรที่คนสวมชุดทำไม่ได้อะคือมันไม่เชิงว่าสวยมากคือแสงเงามันดีนะฮะเขาเฉดแสงเงามาได้คล้ายคล้ายของจริง
อืม
คือดีนะฮะก็นะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบลูแปงเหมือนกันก็นะฮะพูดคุยความรู้สึก
เออแล้วคนที่ชื่อชอบแพทเรนเจอร์เหรอครับ
มีด้วยเหรอวะ <laughs> เอาแล้ว
เอาแล้ว
ขอโทษครับด่าได้แต่อย่าแรงมากเจ็บปวดไม่ทันนะฮะ <laughs> ก็นั่นแหละฮะ <laughs> ก็เนี่ยมันจะประมาณนี้คนที่ชื่นชอบมันผมเชื่อว่ามันต้องมีแหละคนที่ชื่นชอบแพทเรนเจอร์
มันต้องมีแหละ
เพราะว่าบทเขาเอาจริงมันก็
เฮ้ยมัน
มันจืด
เอาจริง
แค่ช่วงหลัง
มัน เออ
แต่ว่า
คือช่วงหลังจริงอะ
ช่วงแรกๆเขาก็เกลี่ยมาพยายามจะให้มัน balance อยู่นะแต่ว่า
มาร้านนั่นแหละ
พอหลังๆมัน balance ไม่ไหวไงมันเทแบบ
มาร้านไม่ไหวเพราะว่าพวกเขาไม่มีปมอะไรกันเลยไง
เออ ปมอะไรวะไม่มีเลยเนาะ เคอิจิโร่อยากเป็นตำรวจเพราะโดนตำรวจช่วยไว้อ้าว
เออ เออ
แล้ว หมดแล้วอ่ะ <laughs> ประมาณนี้ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะฮะกดไลค์ก็นั่นแหละฮะ ตามนั้นเลยฮะอยากทำอะไรก็ทำฮะแต่อย่าด่าแรงอย่างที่พูดไปนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม
บายบี